สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย เรื่องราวอันเป็นตำนานของเด็กชายผู้ถูกเลี้ยงดูโดยสัตว์ป่า การต่อสู้ที่มีชีวิตครอบครัวเป็นเดิมพันกับเมาคลี Legend of the Jungle เมาคลี ตำนานแห่งเจ้าป่า เรื่องราวจะสนุกลุ้นระทึกและตื่นเต้นขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับ ทุกสถานที่ย่อมมีกฎไม่ว่ามนุษย์หรือแม้กระทั่งเหล่าสัตว์ ก็ย่อมมีกฎที่พึงปฏิบัติสืบต่อกันมา แต่เสือโคร่งนามว่าเชียคานละเมิดกฎแห่งป่า มันจู่โจมและกินมนุษย์เป็นอาหาร มีเพียงหนึ่งทารกน้อยที่รอดชีวิตมาได้ บากิล่ารู้ดีว่าเชียคานไม่มีวันปล่อยเด็กคนนี้ไปแน่ บากิล่านำทารกน้อยมายังฝูงหมาป่า เป็นสถานที่ที่เดียวที่ทารกน้อยจะปลอดภัยจากเชียคานได้จ่าฝูงหมาป่านามว่าอากิลามองลึกเข้าไปในดวงตาของทารกน้อยผู้ไร้เดียงสาและไร้ซึ่งความหวาดกลัว อากิลารู้ดีว่าหากเขาปฏิเสธเด็กคนนี้ ทารกน้อยคงตกเป็นอาหารของเชียคาน เป็นเวลาเดียวกับที่เชียคานและทาบากีนั้นมาถึง เชียคานเป็นเสือที่ฉลาดและอำมหิต มันพยายามอ้างสิทธิ์ในการครอบครองทารกน้อย เพราะว่ามันนั้นได้กินพ่อแม่ของเด็กเข้าไปแล้ว แต่ทารกน้อยอยู่ภายใต้การดูแลของฝูงหมาป่าแล้ว ตราบใดที่อากิล่ายังเป็นจ่าฝูง เชียคานจะไม่มีสิทธิ์เหยียบย่ำเข้ามาในป่าส่วนนี้ การจะปะทะกับเสือดำ หมียักษ์ และหมาป่าทั้งฝูง ไม่ใช่ความคิดที่ฉลาดนัก เชียคานและทาบากีจึงถอยหนี และยอมจากไปแต่โดยดี และนี่คือเรื่องราวของเมาคลี เมาคลีถูกเลี้ยงดูและเติบโตมาในฝูงหมาป่า แต่ดูเขาจะสนิทกับบากิล่าและบาลูมากกว่า เพราะหมาป่าบางส่วนก็ไม่ยอมรับในตัวเขา มองว่าเขาเป็นคนนอก แต่หมาป่าทุกตัวให้ความเคารพบากิล่าและบาลู ในฐานะอาจารย์ ผู้เผยแผ่คำสอนและกฎต่างๆของป่าแห่งนี้ แม้จะถูกมองว่าแปลกแยก แต่เมาคลีก็มีเพื่อนสนิทอยู่ตัวหนึ่ง นั่นคือบูธ บูธเป็นหมาป่าเผือก เขาตัวเล็ก และถูกหมาป่าตัวอื่น มองว่าเป็นตัวประหลาดไม่ต่างจากเมาคลี มีเพียงวิธีเดียวที่จะทำให้หมาป่าทั้งฝูงยอมรับในตัวพวกเขา นั่นคือต้องผ่านด่านการทดสอบการล่าเหยื่อของบาลูและบากิล่า เหล่าหมาป่าจะต้องหนีจากการตามล่าของบากิล่าให้ได้ และถ้าเมาคลีผ่านการทดสอบนี้ เขาก็จะได้รับการยอมรับจากหมาป่าทั้งฝูงได้ ในทางตรงกันข้าม ผู้ที่ไม่ผ่านการทดสอบการล่าจะถูกขับไล่ออกจากฝูง แม้บาลูจะจัดให้มีการฝึกซ้อมก่อนการทดสอบจริงอยู่บ่อยครั้ง แต่เมาคลีก็ไม่เร็วพอที่จะวิ่งทันหมาป่าตัวอื่นได้ เขามักจะถูกพวกลิงหลอกล่อให้ออกนอกเส้นทางอยู่บ่อยครั้ง ในขณะที่บาลูกำลังพาเมาคลีกลับไปที่ฝูง พวกเขาก็เจอซากงัว มีเพียงเชียร์คานเท่านั้นที่ไม่สนกฎแห่งป่า และออกล่าสัตว์เลี้ยงของมนุษย์ บาลูบอกเล่าสิ่งที่เห็นให้ฝูงหมาป่ารับรู้ การที่เชียร์คานสังหารสัตว์เลี้ยงของมนุษย์ มีแต่จะนำพาความวุ่นวายมาสู่พื้นป่า เชียร์คานรู้ดีว่าอากิล่าชราภาพ เขาต้องการใช้จุดอ่อนนี้เพื่อสร้างความวุ่นวายในฝูงหมาป่า เพื่อให้ฝูงหมาป่าแตกแยก แล้วใช้โอกาสนี้เข้ายึดอำนาจ และเมื่อถึงตอนนั้น การจะกินเมาคลีก็ไม่ใช่เรื่องยากเย็นอีกต่อไป แน่นอนว่าบากิล่า บาลู และอากิราไม่มีทางยอมให้มันเป็นแบบนั้น วันเวลาผ่านไปเมาคลีตั้งใจฝึกซ้อม เพื่อให้ตัวเขาพร้อมสำหรับการทดสอบที่กำลังจะมาถึง และการกลับมาของเชียร์คานทำให้พื้นป่าไม่ใช่สถานที่ที่ปลอดภัยอีกต่อไป ฟองอากาศเพียงน้อยนิด มันก็เพียงพอที่จะทำให้เชียร์คานสังเกตเห็นเมาคลีได้ มันแซงทำเป็นไม่ใส่ใจ แต่เมาคลีรู้ดีว่าตนกำลังจะถูกล่า เมาคลีวิ่งหนีสุดชีวิต เขาตกลงไปในหลุมดักเสือของมนุษย์ แต่แล้วทันใดนั้นเชียร์คานก็ถอยหนี พร้อมกับที่มีบางอย่างเลื้อยมาพันรอบตัวเมาคลี แล้วดึงตัวเขาขึ้นมาจากหลุมได้ นั่นก็คืองวงช้างพญาช้างตัวใหญ่ยักษ์ช่วยเมาคลีให้พ้นจากเงื้อมมือของเชียร์คาน ในคืนเดียวกันนั้นเมาคลีแอบไปใกล้หมู่บ้านของมนุษย์ เขาพบทาบากีที่กำลังวิ่งหนีเพราะโดนบางอย่างทำร้าย ทาบากีนั้นบอกว่ามันคือไฟเป็นเวทมนต์ของมนุษย์ ร้อนแรงกว่าแสงอาทิตย์ และรวดเร็วกว่าเสือดำ ต่อมาในที่สุดวันแห่งการทดสอบก็มาถึง ผู้ผ่านการทดสอบจะได้รับการยอมรับ และผู้ที่ไม่ผ่านจะต้องถูกขับไล่ออกจากฝูง ตามธรรมเนียมบากิลาจะทำหน้าที่เป็นผู้ล่า และเมื่อเวลาอันสมควรมาถึง อากิลาก็เริ่มประเพณีการทดสอบการเป็นนักล่าทันที การทดสอบนั้นเป็นไปอย่างดุเดือดทุกตัวต้องแข่งกัน ในขณะเดียวกันก็ต้องหนีจากการตามล่าของบากิล่าไปด้วย เมาคลีรู้ดีว่าเขาไม่มีทางวิ่งได้เร็วเหมือนหมาป่าตัวอื่นๆได้ เขาจึงใช้แขนขาที่ยาวปีนป่ายไปบนต้นไม้เพื่อไปให้ทันตัวอื่นๆ บากิล่าออกล่าหมาป่าในการทดสอบนั้นรวมไปถึงเมาคลีด้วย เพราะกฎก็คือกฎไม่มีการอ่อนน้อม บากิล่าไล่ล่าเมาคลีอย่างบ้าคลั่ง นั่นจึงทำให้เมาคลีไม่ผ่านการทดสอบในครั้งนี้ เมาคลีทั้งโกรธและเสียใจเขาเดินไปอย่างไร้จุดหมาย แต่แล้วทันใดนั้นพวกลิงก็โผล่มา และพยายามหลอกล่อเขา แต่แล้วทันใดนั้นเมาคลีก็ถูกพวกลิงจับตัวไป มันพาเขาขึ้นไปบนผาน้ำตกสูง มายังโบราณสถานร้าง และคนที่ออกคำสั่งลิงพวกนี้ก็คือเชียร์คานนั่นเอง และในขณะที่เชียร์คานกำลังจะเขมือบเมาคลี บากิลาและบาลูก็มาถึง และก็ได้เข้าปะทะกับพวกลิงทันที แม้จะเป็นถึงเสือดำและหมี แต่พวกลิงก็มีจำนวนมาก และในขณะที่บากิลาและบาลูกำลังแย่ คาสิ่งมีชีวิตที่เก่าแก่ที่สุดในพื้นป่าแห่งนี้ก็โผล่มา ว่ากันว่าคาเกิดมาพร้อมๆกับป่าแห่งนี้ สัตว์ทุกตัวต่างยำเกรงนาง พวกลิงไม่แม้แต่จะกล้าสบตา นั่นรวมไปถึงเชียร์คานด้วย จากการช่วยเหลือของคา เมาคลีและพวกบากิลาจึงรอดมาได้ ในคืนเดียวกันนั้นเมาคลีตัดสินใจไปยังโพรงไม้ยักษ์ที่ยืนต้นตายกลางบึงน้ำสถานที่อยู่ของคาเพื่อถามคาว่าทำไมคาถึงช่วยเขาจากเงื้อมือของเชียร์คาน และคายังรู้อดีตและอนาคตได้จริงหรือไม่คาไม่ได้ตอบคำถามอย่างตรงไปตรงมาเหมือนหมอดูทั่วไปคาบอกว่าเมื่อถึงเวลาเมาคลีจะต้องเผชิญหน้าและลุกขึ้นสู้และพื้นป่าจะยอมรับในตัวเขาแต่นั่นก็ขึ้นอยู่กับว่าเมาคลีจะทำมันสำเร็จหรือไม่อีกด้านหนึ่งฝูงหมาป่าก็กำลังออกล่าโดยมีอากิล่าจ่าฝูงเป็นผู้นำและในที่สุดวันที่เชียร์คานรอคอยก็มาถึงเมื่ออากิล่าพลาดและปล่อยให้เหยื่อหนีไปได้ตามกฎนั้นแปลว่าอากิล่าไม่แข็งแกร่งพอที่จะเป็นจ่าฝูงอีกต่อไปและผู้ใดที่ล้มอากิล่าได้จะได้ขึ้นเป็นจ่าฝูงตัวต่อไปมีหมาป่าไม่น้อยที่ไม่เห็นด้วยที่อากิล่าเลี้ยงเมาคลีไว้ในฝูงตั้งแต่แรกนั่นจึงทำให้พวกมันเข้าจู่โจมอากิร่าอย่างบาคลั่งเมาคลีรู้ดีว่าอะไรที่จะหยุดความโกลาหลนี้และขับไล่เชียร์คานออกไปได้เขามุ่งตรงไปที่หมู่บ้านของมนุษย์และนำสิ่งที่เรียกว่าไฟมาเหล่าสัตว์ป่าหรือแม้แต่เชียร์คานต่างหวาดกลัวเมื่อเห็นไฟนี้เมาคลีขับไล่เชียร์คานและช่วยอากิล่าเอาไว้ได้แต่การที่เมาคลีนำไฟซึ่งถือเป็นอาวุธของมนุษย์เข้ามาในป่าและหันมันเข้าหาพี่น้องหมาป่าของตนนั้นเป็นความผิดใหญ่หลวงอากิล่าผู้เป็นจ่าฝูงไม่อาจละเว้นกฎใดๆได้เขาจึงทำการขับไล่เมาคลีออกจากฝูงหมาป่าเมาคลีไม่มีทางเลือกเขาจำใจต้องกลับมายังหมู่บ้านของมนุษย์เมาคลีหวาดกลัวและสับสนเขาถูกมนุษย์ห้อมล้อมและถูกทำให้หมดสติไป เช้าวันต่อมาเมาคลีตื่นขึ้นมาแล้วก็พบว่าเขาถูกจับมาขังไว้แม้มนุษย์จะให้เขากินอาหารแต่ดูเหมือนมันจะมีรสเผ็ดจนแสบลิ้นในคืนเดียวกันนั้นบากิลาก็แอบมาหาเขาแต่บากิลาไม่ได้มาเพื่อพาเมาคลีหนีเขามาเพื่อบอกให้เมาคลีอยู่กับเหล่ามนุษย์บากิลาเคยเป็นเสือดำที่อยู่ในวังเขาเคยถูกขังอยู่ในกรงไม่เคยรู้จักหรือเห็นป่าดงพงไพร เขากัดและทำร้ายทุกคนที่เข้ามาใกล้ จนวันหนึ่งบากีราเลือกที่จะหยุด เลือกที่จะอยู่กับมนุษย์อย่างเป็นมิตร นั่นจึงทำให้มนุษย์ไว้ใจเขา บากีราไม่ต้องถูกขังอยู่ในกรงอีกต่อไป อย่างน้อยก็มีอิสระมากขึ้น เหมือนเขาพยายามจะบอกเมาคลีว่า จงเป็นมิตรกับเหล่ามนุษย์ แล้วจะได้รับการยอมรับและไว้ใจ ในวันต่อมากรงที่กักขังเมาคลีไว้ก็ถูกเปิดออก เมาคลีเลือกที่จะทำตามคำสั่งสอนของบากีรา คืออยู่ร่วมกันกับมนุษย์อย่างเป็นมิตร เมาคลีเรียนรู้ที่จะอยู่และใช้ชีวิตแบบมนุษย์ เหล่าผู้คนต่างดีกับเขา ให้ความรักเขา ยอมรับเขา ไม่ได้มองเขาว่าแปลกแยก วันต่อมาเมาคลีก็สังเกตเห็นว่า พี่ชายหมาป่ามาหาเขา พี่ชายบอกว่า ตอนนี้ฝูงแตกแล้ว อากีลาและเหล่าหมาป่าที่อยู่ข้างเขาถูกขับไล่ เชียร์คานเข้ายึดอำนาจเป็นใหญ่ในฝูง และเขาออกล่าสัตว์เลี้ยงของมนุษย์อย่างต่อเนื่อง ขืนยังเป็นแบบนี้มนุษย์จะต้องบุกป่าและออกตามล่า และเมื่อถึงตอนนั้นสัตว์ป่าทุกตัวจะต้องตกอยู่ในอันตรายอย่างแน่นอน แต่เมาคลีกลับบอกว่าฝูงหมาป่านั้นขับไล่เขาทอดทิ้งเขา และในตอนนี้เขาก็เรียนรู้ที่จะอยู่แบบมนุษย์แล้ว เขาไม่สนว่าเหล่าสัตว์จะเป็นยังไงอีกแล้ว แต่แล้วในคืนนั้นเมาคลีก็ต้องใจสลาย เพราะมนุษย์ไม่แม้แต่จะล่าสัตว์เพื่อเป็นอาหาร แต่ยังล่าเพื่อความบันเทิง มนุษย์สังหารบุตรเพื่อนที่ดีที่สุดของเขา แล้วสตาร์บุตรไว้เป็นของดูเล่น วันต่อมาเมาคลีคิดที่จะล้างแค้นให้บุตร แต่แล้วเขาก็เปลี่ยนใจและเหลือบไปเห็นงาช้างขนาดใหญ่ เมาคลีจำได้ว่าช้างที่ช่วยเขาขึ้นจากหลุมดักเสือ ก็งาหักเช่นกัน และงาช้างอันนี้จะต้องเป็นงาของช้างตัวนั้นไม่ผิดแน่ เมาคลีนำงากลับไปให้ช้างตัวนั้น พร้อมยื่นข้อเสนอว่า ถ้าเหล่าช้างยอมช่วยเขากำจัดเชียร์คาน เขาจะพาช้างไปหานายพลานที่เอางาของมันไป ในวันต่อมาเมาคลีท้ารบกับเชียร์คาน เชียร์คานหลงกลและประมาท มันคิดว่าเมาคลีนั้นตัวคนเดียวแล้ว แต่แล้วทันใดนั้นช้างป่าจำนวนมากก็โผล่มาและเข้าจู่โจมเชียร์คานอย่างบ้าคลั่ง ในขณะเดียวกันนายพลานก็เห็นเหตุการณ์และยิงปืนใส่เชียร์คาน เป็นเวลาเดียวกับที่อากิล่าโผล่มาและเข้าจู่โจมเชียร์คานเพื่อปกป้องเมาคลีไว้ นั่นจึงทำให้กระสุนปืนพลาดไปโดนอากิรา และนายพลานก็โดนช้างป่าเหยียบตาย เหล่าสัตว์ลุกขึ้นสู้และยืนหยัดเคียงข้างเมาคลี เชียร์คานเพียงตัวเดียวนั้นไม่สามารถต่อกรกับสัตว์ทั้งป่าได้ เชียร์คานบาดเจ็บสาหัส แต่มันก็จู่โจมเมาคลีอย่างไว้ลายเสือ แต่แล้วในที่สุดเมาคลีก็เอาชนะและสามารถปลิดชีพเชียร์คานได้ เป็นไปดังคำทำนายของคาที่บอกว่าเมาคลีจะต้องยืนหยัดต่อสู้และพื้นป่าจะยอมรับเขาอีกครั้ง เมาคลีกลับสู่พื้นป่าบ้านที่เขาจากมา และอยู่ร่วมกับครอบครัวของเขาตลอดไป ก็จบกันไปแล้วครับกับเมาคลี Legend of the Jungle เมาคลี ตำนานแห่งเจ้าป่า เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ ในช่องแมวบัง และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆ แบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย